สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องเสี่ยบี้ครับ อีหล่ามาฮอดแล้วครับเบิ่งแฟนคลับ เอฟ ซี ครับปื้อบรรยากาศครับ ตลาดหัวขนุนขจรวิทย์ครับผม ครับนี่แรกนี่ครับ มาเด้อมาเด้อ อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแม่นุ้ย
อ้าว
ไปทางไหนล่ะอีพอ
ไหนไหนไหนขามาทดลอง
โอ้ย
เสียบี้
เคาะขาข่อยก็บ่ให้ข่อยจักเทื่อ
เสี่ยบี้
ครับ
ข่อยหักหมดแล้วมั้งเนี่ย
หลายงานแล้วนะเจ้า
เนี่ย หัก
<laughs> โอ้ ว่าแล้วเป็นตา สงสอกสงสารเนาะ ยูทูบเบอร์ครับขาหักครับ
หักแล้วมันแตกแล้ว อันแพงๆใส่บ่ได้ใส่บ่เป็น
เออ
นี่ตั้งตรงโน้นมันจะมันจะหกมันจะเหี่ย
เบิ่งครับ บรรยากาศ แฟนคลับ เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เข้าหน้างานแล้วครับ ไปสิพา ชมบรรยากาศ พูดพอยังหยุด
นี่ไงพี่ก็มาให้ดิ พี่พี่อยู่นี่
โอ้ ยู
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณนะพ่อเอกที่ใส่คือบอลพ่อเอกเอาเอาอ่อนรถมาจอดเนี่ย
ยู ยูทูบเบอร์ดัง
ได้อุ้ย
นั่งนั่งหลับนั่งหลับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลืมลืม
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากช่องหน่อยๆเลยนะครับพี่น้อง
ครับผม
ฝากช่องหน่อย
ฝากโอ้ย โอ้ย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  เพิ่นฝากช่องเพิ่นครับ เพิ่นว่าช่องเพิ่นเป็นช่องน้อยๆเพิ่นฝากกับเสี่ยบี้เบิ่งดูบ่แม่นเสี่ยบี้สิก้มกราบเพิ่นบ่ เฮ้อแฟนคลับ เอฟ ซี เบิ่งดู
ฝากช่องหน่อยๆไว้ในอ้อมใจของพี่น้อง
เอ้า
เอฟ ซี ของเสียปี
ครับ ไผโอ้อีหลาว่าได้ตุ๊กตาตะเวนตะเวียงค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปแกล้งแม่หน่อยก่อน
แน่นอน
เออคือได้ได้ตุ๊กตาตะเวนตะเวียงแท้
แกล้งแม่หน่อย
นั่งเอานั่งเอาครับพอหยุดแต่ละมื้อ
นี่นี่แหละพี่น้องทารับแขกลูกสาว
เออ ครับ
แต่เดี๋ยวแต่ละมือ
โอ้
แต่แขกลูกสาว
เบิ่งแต่แขกลูกสาวเพิ่นมาครับ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
โพดน่ะ แตกสวดๆอยู่ แขกเพิ่น
ยืมยืมตังค์ยืมตังค์สองพันเนี่ยพอยังยืมเอาไว้นานเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมจะลง
แขกเพิ่นแตกสวดๆอยู่หลังเวทีครับ แต่โคบสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะเสี่ยบี้
ครับสวัสดีครับคุณแม่
มาแต่เมื่อไหร่อ่ะ
มาเพิ่งมาถึงเลยครับ เครื่องบินเพิ่งลงเลยครับ
โอ้ธุรกิจใหญ่โตมโหฬาร
<laughs> บรรยากาศด้านหลังก็ยังโอ้สวัสดีสาวสวย เดี๋ยววันนี้คงมีหนุ่มมานั่งเฝ้ารออีกแน่เลย
ธรรมดาล่ะคนโสด
เออตั้งแต่เพิ่นมีออร่าเพิ่นเป็นนางเอกเพิ่นมีออร่าเพิ่นกินคลอโรฟิลว่ะ
บอกไป
เพิ่นเพิ่นซื้อคลอโรฟิลเงินที่ได้จากคาหลอกคาร่ำมันก็ไปซื้อคลอโรฟิลซื้อไอ้คอลลาเจน
เออ
ซื้อวิตามินมาบำรุงโอ้เพิ่นสวยขึ้น
เออสร้างคืนเฮ็ดคืน
เพิ่นสวยขึ้นสวยขึ้นตัวซุมื้อนี่บัดนี้ก็มีแฟนคลับ เอฟซี
แล้วแต่ง
มานั่งเฝ้าได้บัดนี้มาเออสวัสดีครับแม่โดม สวัสดีจ้า สวัสดีครับ คุณแม่เจ้าภาพ โอ้เมื่อคืนเป็นแม่เจ้าภาพเนาะ
โอ้ยเมื่อยหลายก็เลยนอนพักผ่อนพี่น้อง
ว่าโต๊ะจักโต๊ะเมื่อคืนนี่
สามร้อยกว่าโตจากคนมาหลายเมื่อย
โอ้
ขอโทษเพราะได้อ่าดูแล
แขกหลายบ่
หลายหลายจ่าหลาย
แขกเพิ่นกินหมูบ่ล่ะ
กิน
กินหมูอยู่
กินหมูกินไก่กิน
โอ้
เมื่อคืนไปกินโต๊ะจีนทำไม
เออ
เอิ้นหมูเอิ้นพวกมั่งไปทำไมคนเดียว
เป็นไม่เขาเป็นแม่เจ้าภาพตัว
เขาเป็นเจ้าภาพเด้เขาสิเอิ้นผู้ใด
เออ
ลูกบ้านนะแม่
ฉันอยากก็ไปกินอยากไปกินเห็นไอ้คนกินคักๆแล้วล่ะเมื่อคืนนี่ก็ได้
แม่นเพิ่นจ้างโต๊ะมาตั้งสามร้อยโต๊ะ
ตอนนี้เมื่อยหลายนอนบ่หลับดอก
โอ้รับแขกหลาย
รับแขกเนาะเมื่อคืนเพิ่นรับแขก
ย่างบ่ได้เลยบัดเนี่ย
ยางบ่ได้ละ
เมื่อยตัว
ปวดแขนยางบ่ได้ละ
ปวดแขนย่างบ่ได้
พายกระเป๋าหนักซ่อง
โอ้หมานตัวละเนาะหมานตัวละเนาะกระเป๋านี่เนาะ
อ้าว
หมานตัวละเนาะ
ถ้าประแบ่งสามอันกันนะปวด
<laughs>
เป็นบันดงแขนเรานี่
เออเพิ่นหมานตัวครับเพราะว่าเมื่อคืนเพิ่นจัดโต๊ะครับเลี้ยงแขกไทแขก มาซอยงานบวชลูก
ว่าเป็นเจ้าภาพหรอกค่ะมาน้ำโตจีนจ้ะ
เออ มาช่วยงานบวชแล้วก็ได้ส่งได้ซองเพิ่นพุ่นแล้ว โอ้บรรยากาศด้านหน้าเวทีแล้วเหรอครับพุ่นเออบ่าวตุ้ยขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณคลิปนั้นมากเลย โอ้เพิ่งลงเมื่อกี้แฟนคลับดูไปแต่สี่ห้าพันแล้วโอ้บ่าวตุ้ยครับ สวัสดีน้องแบม คนสวยอีนี้ได้บ่าวตุ้ยเออมาเด้อมาเด้ออีหลามาแล้วเด้อแฟนคลับ เอฟ ซี มือแรงครับ ตลาดหัวถนนครับ ขจรวิทย์ครับ บางพลีครับ อีหลาถึงหลังเวทีแล้วเด้อแฟนคลับ เอฟ ซี อีหลามาถึงกันยางทักทายครับด้านหลังเวทีครับ สวัสดีบ่าวตุ้ย
สวัสดีครับ
แฟนคลับเขาถามหาคุณเยอะเลย
มาสั่งมา ทำหายังผม
โอ้ย มาแล้วครับ ซีบีขึ้นหลังเวทีสวัสดีครับโอ้หมานบ่หมาน เออ ครับเอ้าสวัสดีครับพี่เอ็ดดี้ ตอนนี้ผู้ติดตามขึ้นถึงสองหมื่น sub หรือยัง
ผมว่าหนาที่ขึ้นขึ้นนี่แหละครับหนาที่
ครับ
ครบแล้ว
ครบสองหมื่นเนาะ
ปานมือนี้มือเดียวสองพันห้าเนาะ
เอ้
ผมโอ้ดีใจไร
ยดีใจหลายเนาะดีใจนำเด้อ
ย้อนบังย้อนบังปิ้ง
เออ
เพิ่นมากันบังปิ้งกันไหมเพิ่นบ่เคยเห็น
เออคลิป
นาคชี้หอ อ้อมโบสถ์แล้วเนาะโอ้
เออ
เนี่ยย่างอ้อมโบสถ์อีกเก้ารอบ
มา ลงจากห้อน่ะ ย่างอ้อมโบสถ์อีกเก้ารอบ โอ้ มาเด้อครับบรรยากาศ สนามบักยางดีครับ สนามปราณ ย่างบักต้อยครับ บรรยากาศนี่ครับโอ้ยฝ่าแจงจางปัง มามามาส่งถ่ายหมอลำกันครับ ส่งถ่ายหมอลำขึ้นนี่ครับกลับต่างจังหวัดแล้ว เออ มามามาส่งถ่ายหมอลำแล้วก็มาเสยตูดคอนไว้นะ ฮะ เมื่อคืนติดแขก ติดธุระ เลยบ่ได้ไป บรรยากาศหลังเวทีหลังห้านครับ สะอ้อน สะอ้อนแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นหลาย สวัสดีจ้า เพิ่นหาเจ้า หาพ่อบ่เอา เอาก็หาพ่อเอา พี่อยู่ข้างล่างพี่ เสื้อส้มๆพี่ โอ้ น้องมาถึงน้องก็จะเดินทักทายนะครับน้องอุ๋งอิ๋งอาจจะเดินทักทาย พี่ๆน้องๆนะครับ ทุกคนนะครับ เอาคลิปนี้ไม่สั้นไม่ยาวครับฝากกำเด้อมือแรงครับมาจวดมาจาดฟาดบึ้มน้ำกันครับ ส่งถ่ายหมอลำครับ อ่าส่งถ่ายหมอลำแล้วส่งตูด แดนเซอร์สาวแดนเซอร์ กลับ ต่างจังหวัดนะครับ กลับไปงานต่างจังหวัดเหมือนเดิมเหมือนเคยแหละครับคลิปนี้ไม่สั้นไม่ยาวครับฝากไว้เท่านี้ครับ ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด subscribe น้ำแน่ทั้งช่องซีบีรวมถึงช่องบลับบนอน ลำเพลิน Official น้ำนะครับ ฝากน้ำฝากอีกกำลังใจหนึ่ง ด้านช่องคนนี้ครับ
ครับผม
ผู้ติดตาม
บ่หลับบ่นอนลำเพลิน
เอ่อบลับบนอนลำเพลิน Official ตอนนี้ผู้ติดตามก็ถึงเก้าเก้าเขาสองหมื่น subscribe จะสามหมื่นนะครับ ฝากเบิ่งแยงน้ำกันล่ะครับทีมงานเดียวกันครับผมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ